Sir.
โอ้สวัสดีคุณผู้หญิงในเมื่อคุณทักทายผมแล้วก็ขอ อนุญาตตรวจค้นครับคุณดูพูดมากเกินไปแล้วแล้วทำไมมึงเป็นงั้นวะเฮ้ยเดี๋ยวเมืองนี้มันเป็นอะไรวะทำไมมันชอบพกปืนกันจังวะ
I have to search you. Huh?
มึงพกโยโย่มาทำไมเนี่ยเอาละทุกคนวันนี้เราจะมาปกป้องประชาชนกันนะครับ
Hello, officer. It's your first day on the job, so be on the lookout for vehicles violating parking regulations.
โอ้
Be on your guard and show presence when you encounter other violations.
พูดมากจังวะอีเจ๊อันนี้ออกมาแล้ว <laughs> นี่รถตำรวจมึงไงเนี่ยเดี๋ยวนี้อเมริกาก็รถไปแบบนี้อะไรรถตำรวจนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมการเป็นตำรวจที่ดีนั้นเราต้องตรวจสอบว่าประชาชนของเราอยู่ดีกินดีหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยกูข้ามถนนเลยแล้วกัน
How you doing, officer?
อ้าวหวัดดี มึงทักทายกูทักทายกูใช่ไหมคนตัวเลยมานี่มาต้องยอมนะเอามือเป็นไรโอ้โหมือสภาพแบบนี้เล่นยานะเล่นยานะแบบนี้เอาต้องโดนโอ้โหมึงพกปืนมึงพกปืนพกมาทำไม
I have to search you. It's definitely a mistake, officer.
มึงไม่ต้องมาบ่นที่นี่เขาไม่ให้พกปืนกันนี่เมืองกูไอ้เหี้ยถ้าเราไม่เช็คอ่ะไอ้หนุ่มนี่มันอาจจะไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายก็ได้คุณผู้ชมไม่งั้นแม่งพกปืนมานะจับมาเลยเจ
Don't resist and get into the police van.
โอ้โหปืนติดอยู่ข้างๆแต่แบบเราหยิบขึ้นมาไม่ได้นะอ๋อนี่ไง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  มี equip กัน stun gun มาแล้วเฮ้ยไอ้หนุ่มทำไมยืนอยู่คนเดียวเนี่ยทำไมน่าสงสัยจังเลยเนี่ยเราเนี่ยขอคุยด้วยหน่อยดิขอตรวจค้นก่อนแล้วกันคุณน่าสงสัยมากคุณรู้ไหมคุณยืนอยู่ตรงนี้เฮ้ยมึงพกกันอีกแล้วโอ้โหมี ไอ้เหี้ยมีมาริจูน่าเลยมีกัญชาแจ้งต้องจับข้อหามึงพกกัญชาอยู่ในครอบครองนิโคตีนมึง ไป
I have to arrest you for
เมืองที่ผมอยู่จะไม่มีอะไรที่ผิดกฎหมายทั้งนั้นไม่ว่ามึงจะพกปืนพกเฮ้ยอะไรแต่มึงต้องโดนไอ้พวกที่ยืนแบบเนี้ย ไม่น่าไว้ใจป่ะไอ้เนี้ยเห็นไหมยืนอยู่คนเดียวแบบทำตัวชิวๆอะไรเงี้ยพวกเนี้ยไม่ ไอ้พวกนี้มันพกอาวุธดูคุณผู้ชมพกกัญชาไปด้วยเนี่ย พกมาทำเหี้ยอะไร
Sir.
โอ้สวัสดีคุณผู้หญิงในเมื่อคุณทักทายผมแล้วก็ขอ อนุญาตตรวจค้นครับ
I have to search you.
คุณดูพูดมากเกินไปแล้วแล้วทำไมมึงเป็นงั้นวะเฮ้ยเดี๋ยวเมืองนี้มันเป็นอะไรวะทำไมมันชอบพกปืนกันจังวะ พกปืน ไว้นะคุณต้องโดน
I have to arrest you for carrying a weapon without a valid permit.
จับนะ เดี๋ยวถามจริงเหอะมึงใส่ชุดแบบนี้มึงพกปืนมายังไงวะเนี่ยทำไมคุณดูมีความสุขจังเลยงั้นผมขออนุญาตนะครับ คุณรู้ไหมว่าคุณ เป็นคนที่
I've detained you because you fit a description provided by the police computer.
This is ridiculous, officer.
มึงอยู่ในประกาศจับ รถคันนี้มันน่าสงสัยจริงๆเว้ยเฮ้ย ไหนดูดิตรงนี้มันเป็นป้ายอะไรเนี่ยฮะเขาไม่ให้จอดตรงนี้อ่ะมายกไปเลยไม่รู้ใครยกไปเลย <laughs> ไม่รู้ใครยกไปเลยแล้วกัน
Hello, officer.
อ๋อสวัสดีไหนดูดิมันพกอะไรไหมแม่งจะพกปืนอีกหรือเปล่าเนี่ยเมืองนี้มันจะเถื่อนเกินไปแล้วนะไม่มีโอเค ขอเป็นวันที่ดีครับคุณผู้หญิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแต่ก้มหน้าอย่างเดียวเนี่ยคุยเลยตักเตือนหน่อยขอ ดูเลยดิเสพมาหรือเปล่าเนี่ยไม่สนใจอะไรเลยเนี่ยคุณผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าสตีเฟนกูนึกพกอะไรพกบ้องข้าวหลามมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
I need to see your ID, please.
ไหนดูดิพกอะไรไว้คุณสตีเฟนครับคุณรู้หรือเปล่าว่าเมืองผมเนี่ยห้ามพกอาวุธหนึ่ง คุณพก makeup มาได้ แต่คุณมีกัญชาอยู่เต็มกระเป๋าเลยนะคุณสตีเฟนดังนั้นเนี่ยคุณเนี่ยไม่ผ่านการตรวจนะคุณต้องโดนจับข้อหาที่พกอาวุธ พกปืนเดี๋ยวผมจะเรียกทีมงานมานะ
I have to arrest you for carrying.
คุณรออยู่นี่แหละ
Backup requested to take a suspect into custody. I repeat, backup requested.
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยคนแบบนี้เราอย่าไว้ใจ
Understood. The closest available unit will be dispatched to your location.
คุณผู้ชม พกปืนแล้วมีกัญชาอีกถ้ามันดูดกัญชาแล้วมันแบบ มันมึนมันมั่วแล้วเนี่ยมันยิงคนอื่นจะเป็นยังไงจะไปทำร้ายคนอื่น มาจับเลยอ้าวสวัสดีครับ แม่พี่แต่งตัวเท่เลยนะเนี่ยแม่สภาพแบบนี้เนี่ยต้องมีอะไรอยู่เต็มแน่เลยคุณปกปิดความลับผมไม่ได้หรอก ผมเก่งในการโอ้โหหน้าพี่แม่งแบบ อ้าวสภาพงี้คุณดีดแปลกๆกูตรวจ
Please cooperate for a search procedure.
เลยกูตรวจ เลย ไหนดูได้มีอะไรอยู่โอ้โห มึงพกปืนมาอีกแล้วอันนี้อะไรใครเดินผ่านหน้าไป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 คุณไมเคิลคุณเนี่ยต้องโดนจับข้อหาที่คุณเนี่ยพกปืนถ้าคุณเนี่ย ต่อต้าน คุณจะโดนผมยิงนะระวังให้ดีนะ ต่อต้านเลยเอายิงไม่โดน เอาเดินไป สวัสดีทุกคนผมกลับมาแล้ววันนี้ผมจะมาทำหน้าที่เป็นตำรวจที่ดีไปละบาย
We
มีสายรายงานมาว่ามีคนเนี่ยจอดรถไม่เป็นที่เป็นทางหลายที่มากเลยนะตอนนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องไปให้ใบสั่งกับพวกหน้ามืดตามัวที่จอดรถไม่เป็นที่กันคุณผู้ชมเราจะทำหน้าที่ตำรวจที่ดีนะเอ้ยเดี๋ยวเราสามารถขับรถได้นี่หว่าเดี๋ยวขับรถก่อนแล้วกัน อยากขับคันนี้จังเลยอะทำไมมันขับไม่ได้วะไปไปไปเราต้องไป สำรวจ เฮ้ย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 มานี่มามานี่มาคุยกันหน่อยดิคุณเป็นยังไงเนี่ยคุณมึนเมาหรือเปล่าเนี่ยฮะมาขับชนตำรวจเนี่ยฮะ คุณเป็นอะไรโอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวฟันมนุษย์มาไงวะ มึงไปเอามาจากไหนเนี่ย เย้ยอ้าวงี้มีกัญชาอยู่ในครอบครองนะคุณรู้ไหมดังนั้นเนี่ยผมจะ จับคุณข้อหามีนิโคตินนะมีกัญชาอยู่ในกระเป๋าเนี่ยรู้ไหม
You're under arrest for carrying an excessive.
ผมจะแจ้งจับคุณเลย
I need backup to take.
นะแล้วก็เดี๋ยวรถคุณเนี่ยผมจะส่งไปให้อูนะให้อูไม่ได้เอามาซ่อมหรอกกูจะเอาไปชำแหละเอง
I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location?
โอเค มารับรถคันนี้ด่วนเลย มันชนรถตำรวจเมื่อกี้
Tow truck will arrive at your
I just pulled up next to you, partner.
โอเค
I'll
location shortly,
ไป
be there soon.
officer.
เรียบร้อยเสร็จไปแล้วหนึ่งภารกิจแถวนี้มีอะไรเกิดขึ้นอีกไหม โอ้นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมอ้าวเจอกันสดๆร้อนๆเลยสวัสดีครับ ขออนุญาตนะจ๊ะตรงนี้เนี่ยเป็นที่รถบัสไอ้น้องมาจอดอะไรตรงนี้ไม่ดีนะรถอะไรยี่ห้อนะมาแตง ยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่กูให้ใบสั่งก่อนนะจังหวะเนี้ยมึงมาจอดในที่ที่มึงไม่ควรจอดนะรู้ไหมตรงนี้เป็น bus stop มาจอดอะไรตรงนี้โอเคกูไม่ให้ใบสั่งอย่าง เดียวกูยกเลยละกัน
I got a car here that needs towing.
อ้าวเลี้ยวอ้าว คุณเป็นอะไรเนี่ยมึงออกมาเคลียร์กูดิมาขับรถยังไงเนี่ยขับรถภาษาอะไรเนี่ยมีใบขับขี่ไหมเนี่ยโอ้โหไอ้ยังพกมีดพกด้วยมีปืนอีกไม่คนที่นี่มัน
To arrest you for carrying a weapon without a valid permit.
ขยันพกปืนกันจังวะเฮ้ยมึงเป็นอะไรกับการ
Got to be kidding me.
พกปืนมาวะกูไม่ได้ล้อเล่นนี่กูจะจับมึงเนี่ยแหละไอ้เหี้ยไปละ ไป เราไปทำหน้าที่ของเราต่อกันคุณผู้ชม อ้าวคันนี้เนี่ยมึงจอดยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเอารถมึงมาจอดกายกรรมแบบนี้เลยที่นี่ไม่มีใบสั่งอะไรดังนั้น ยกแม่งไปเลย
A vehicle that needs towing?
ใครมาสอนมึงจอดรถแบบนี้วะ มายกโดยด่วนเลยยกไปเลยยกไปเลยสวัสดีคุณผู้หญิง อ้าวไม่มีมารยาทไม่มีมารยาทแหมกางเกงแดงด้วยมึงมานี่มามานี่มามานี่มา
Huh?
มึงพกโยโย่มาทำไมเนี่ยกูจะจับมึงก็หามึงพกโยโย่มาไอ้เหี้ยโยโย่เนี่ยเป็นอาวุธรู้เปล่าฮะ
By carrying a stolen ID. No way!
โยโย่เนี่ยสามารถฆ่าคนตายได้นะคุณรู้ไหมว่าที่นี่เขาไม่เล่นกันเขาไม่ทำกันอย่างนั้นนะ
Understood. The closest available unit will be dispatched to your location.
ที่นี่เขาไม่พกโยโย่กัน เข้าใจไหมคุณผู้หญิงขออนุญาต
I'd like to see your ID, please.
ขอดู ID หน่อยได้ไหม อ้าวอ้าวอ้าวไหนคุณโดนผัวทิ้งขออนุญาตเช็ค
I need to do a search on you to see if you're carrying anything illegal.
หน่อยละกันครับคุณผู้หญิง ผมรู้ว่าคุณเครียด เพราะคุณผู้หญิงเนี่ยโดนแฟนทิ้งมาแต่ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะพกกัญชาเนี่ย มาที่สาธารณะนะถ้าคุณจะใช้เนี่ยคุณใช้ในที่บ้านของตัวเองไปเถอะอันนั้นผมไม่ว่า แต่เนี่ยคุณพกมาที่สาธารณะและเดี๋ยวเด็กจะเอาไปเป็นแบบอย่างคุณเนี่ยไม่รู้อะไรเลยดังนั้นคุณเนี่ยต้องโดนจับนะคุณผู้หญิงนะคุณต้องโดนจับข้อหาพก กัญชามาในที่สาธารณะและจะทำให้เด็กเยาวชนของประเทศเราเนี่ยเอาไปเป็นแบบอย่างการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเยาวชนทั้งหลายในประเทศนี้เนี่ย เอาเป็นแบบอย่างโอเคคุณชื่อว่าซานเชส ชินัสึซานเชสอาจจะเป็นคนญี่ปุ่นก็เป็นได้โอเคนะผมขออนุญาตตรวจค้นนะคุณครับคุณครับใจเย็นครับไม่ต้องขึ้นไปสูงขนาดนั้นก็ได้ครับคุณผู้หญิง ยืนธรรมดาเนี่ยไม่ต้องขึ้นเก้าอี้ไป คุณพกเหรียญคอยมาไม่พอ คุณพกปืน และคุณก็พกดาวกระจายอีกคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงดูนารูโตะเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะดังนั้นเนี่ยผมขออนุญาตจับกุมคุณผู้หญิงข้อหาพกปืนมานะ
You've committed a violation by carrying a weapon without a valid permit. You're being arrested.
แล้วมึงจะขึ้นไปด้านบนทำไมเนี่ยคุณผู้หญิง มีเคียงมอริยาทำไม ชื่อกับหน้าตามึงโคตรไม่เข้ากันเลยวะโอเคผมขอดูแค่นี้แหละผมจะปล่อยคุณไปนะ
You're good to go.
ถือว่านี่เป็นการตักเตือนนะคุณผู้หญิง
Bye.
ยืนทำอะไรเนี่ย สวัสดีคุณผู้หญิงคุณยืนทำอะไรตรงนี้นะทำไมตาคุณไม่กระพริบเลยคุณผู้หญิงอ้าวแบบนี้กู search เลยขอ อนุญาต ตรวจค้นฮะคุณผู้หญิง
I need to do a search on you to see if you're carrying anything illegal.
ดูเหมือนว่าคุณจะมีพฤติกรรมที่แปลกไปจากคนปกตินะตาคุณไม่กระพริบเลยคุณผู้หญิงโอเคโอเคโอเคถือว่าปกติดีนะ ตอนนี้อ้าวคนนี้ยืนตาไม่กระพริบอีกแล้วเนี่ยคุณเนี่ยกูขออนุญาตตรวจค้นเลยละกันตาไม่กระพริบเนี่ย
I have to search you. Kindly cooperate.
ทำไมยืนแปลกๆเนี่ยดูเหมือนแปลกๆจังเลยเนี่ยเราเนี่ย ขออนุญาตเช็คก่อนเลย
Hey!
อ้าว <laughs> ผมว่าผมก็เป็นตำรวจดีเด่นนะผมทำหน้าที่ถูกต้องแล้วทำไมกู shift over อีกแล้ววะโอเคครับผู้ชม การเป็นตำรวจดีเด่นของผมในวันนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเราจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแหมหวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกกันในคลิปนี้เนี่ยเป็นตำรวจนี่แม่งก็มันดีเหมือนกันด้วยทำอะไรได้หลายอย่างเลยโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ